ต้องบอกว่าลดไปนี่เมื่อเช้านี่ลดไปสี่ปอนด์เลยนะแล้วมาแทนด้วยก็ถือว่า เอานะ มวยหยุดไปนานก็กลับมา
โอเค ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาหรอกผมผมเข้าใจผมรู้อยู่เรามาช่วยอะไรกัน หมดไม่รู้จะหมดยังไงแล้ว
อย่าว่ากันเลยมวยมาแทนนะ
เออเขามวยเขาเด็กเขาตีเข่าผมก็จะอยู่ไม่ไหวก็ธรรมดา
เมื่อเช้านี่รถเยอะครับรถเยอะรถเป็นคน
เดี๋ยวรถสี่ปอนด์
รถเป็นคนสุดท้ายแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
เบอร์อะไร
น้ำหนักเมื่อเช้าชั่งหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต่ชกร้อยสามเอ็ดอ่าก็ลดสี่ปอนด์แล้วก็เป็นคนสุดท้ายในรายการเพราะผมอยู่ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้า
คนจะด่ามันก็จ้องจะด่าเขาแหละมันไม่ได้คิดอะไรหรอกคนพวกนี้
มวยมาแทนครับรู้ตัวสองวันครับลดสี่ปอนด์ครับ
พวกเกียร์ทั้งนั้นแหละพวกนี้
มาแทนครับซ้อมได้สองวันเองอ่าแล้วก็ มาต่อย เมื่อเช้านี่ต้องลดน้ำหนักนะครับไม่ได้ปล่อยชกนะครับไม่ได้มาแทนและปล่อยชกครับไม่ใช่ลดสี่ปอนด์ครับ เจ้าแสงมรกตอีกครั้งร้อยสามสิบห้า แล้วก็ลดไปสี่ปอนด์ครับต้องต่อยร้อยสามเอ็ดครับ อ่าครับที่ทำไมไม่บอกฝากให้กำลังใจ
เย็นๆหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวไปดูผู้ชนะให้กำลังใจเราสู้ๆต่อไปครับอ่าเขามีคนให้กำลังใจเราอยู่ ไม่พร้อมมาต่อยทำไมเขามาแทนครับที่พิเชษ
ครับ
อ่ะยังไงบ้างวันนี้
ครับก็
เป็นไงเกมวันนี้ครับ
ก็เหนื่อยครับ
เออต้นต้นเราเหมือนจะแย่เหมือนกันนะ
ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ต่อยน้ำหนักนี้ครับ
อ่า
ที่ผมต่อยมาปล่อยครับ
แล้วเขานี่เมื่อเช้าเนี่ยก็ลดมานิดนึง
ครับ เหมือนเหมือนต่อให้เขาอะผมอะ
แต่ถือว่า อ่าเพราะว่าเราเนี่ยน้ำหนักเราไม่ถึงแล้วเขานี่ก็มาเกินก็มามา
ครับ
เข้ามาเกินเยอะ
เกินเยอะครับ
อ่ามาเกินเยอะแล้วก็มาเจอตรงนี้
ครับ
อ่ะเจอพี่มนต์หน่อยพี่มนต์
ครับผม
อ่ะวันนี้พี่มนต์เห็นยกไหนแล้วคิดว่าเราเป็นฝ่ายเป็นตัวชนะเลยพี่
ยังยังเพราะดูยากว่าน้องเขาเขาเขา พอเรายังจับไม่ได้เป็นชิ้นงานแล้วเรามาโดนศอกแตกอีกอะไรอีกไม่ได้เป็นชิ้นเป็นงานไง
ครับ
แล้วเวทเล็กกว่าเขาด้วย
เวทคือเวทเราปะทะแล้วเราเล็กเราต่อยร้อยยี่สิบแปดแล้ววันนี้มาต่อยร้อยสามสิบเอ็ดมันมันนั่นมันใหญ่ไป
เมื่อเช้าเนี่ยเจ้า ราชศักดิ์ลดลดเท่าไหร่
รถปอนนะครับ
ลดปอนด์หนึ่ง
ครับผม
อืมก็ต้นต้นนี่ดูเสียเปรียบเรื่องปะทะแหละ
เรื่องใหญ่ครับ
แต่ อ่ะเรามาได้เราไม่ได้ลูกอะไรอ่ะ
นะครับผม ลูกเข่าซี่โครงครับ
อ่าเข่าซี่โครงเนี่ย
อัดฉีดเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
สบายเลย
ครับ <laughs>
โดนไหมลูกนั้นเราแทงโดนไหม
โดนครับ
อ่าก็ยืนยันว่าโดนนะ
ครับ
โดนเต็มๆนะ
อ่าเขาก็เขาก็บอกก็โดน
ที่แรกเขาเขามีอาการก่อนแล้วครับ แล้วผมเข้าไปซ้ำอีกทีครับ
ยกไหนเริ่มรู้ว่าแบบ
ยกสี่ครับ มันโดนแล้วมันนิ่งไปครับ
อ่า เราเรารู้ตัวว่าเขามีอาการ
ครับ ผมเลยเข้าไปซ้ำ
อ่าเราก็ตั้งเราก็เข้าไปซ้ำเลยอ่าเขาก็เมื่อกี้เขาบอกเขาโดนซี่โครง
ครับ ครับ
อ่าแสดงว่าจุดเดียวกันที่เขาบอกมา
ครับ
อ่าก็อ่ะวันนี้ฝากแฟนคลับค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้าหน่อย
ฝากแฟนคลับนะครับ
ครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ชาวอำเภองาวจังหวัดลำปางและพี่น้องทีเด็ดเก้าแล้วขอบคุณเฮียตีลุงมนครับ ที่สนับสนุนครับผมครับ
อ่า พี่มนต์ฝากพรุ่งนี้หน่อยพี่มีอีกหนึ่งตัว
ครับผม พรุ่งนี้ก็ เอฟ ซี ที่เราก้าวฝากเชียร์ปาฏิหาริย์นะครับ
ครับ
ของเรา มาสู้แน่นอนแพ้ชนะไม่รู้เพราะว่าเฮียเขาเฮียเขาสายสู้อยู่แล้วครับคือแพ้ก็ได้ลุ้นนะครับแพ้ก็ได้เชียร์เนาะ
ครับ ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่มนต์ อ่า ราชศักดิ์ตัวนี้ไม่ธรร